สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลม หรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นในเดือนกันยายนรอบสามให้ก็คือ ยี่สิบ กันยายนถึง สามสิบ กันยายน วันที่ สามสิบ กันยายนเป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่ สิบ ของปีนะครับ เผลอแป๊บๆก็ไตรมาสสุดท้ายแล้วเนาะ มี อ่าอันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะ ใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้ ควรจะต้องฟังเพราะว่าจะได้ครบถ้วนใน หนึ่ง เดือนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะครึ่งๆกลางๆนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด หก ดวงมันเยอะเกินไปไง ก็เลยแบ่งออกเป็นสอง อี พี อย่างที่บอกไป อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ย้ายสามดวงตามนี้ครับ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูจากด้านล่างสีส้มครับ ลัคนาพิจิกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีพิจิกมีดาวชุมนุมกันในเดือนนี้ครับคลิปนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ อ่า เดี๋ยวดาวประจำตัวจะโคจรย้ายด้วย เอาเป็นว่าเรียงตามลำดับแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะหลงนะครับ เพราะว่า ขี้ลืมนะครับ เอาเป็นว่าเริ่มต้นที่ดาวอาทิตย์กันก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์จะย้ายทุกเดือนอยู่แล้ว ช่วงกลางเดือน แต่อาจจะไม่เป๊ะนะครับ อาจจะมีเลื่อนบ้างนิดหน่อยนะครับ คือหมายถึง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบสี่ อย่างเงี้ยครับ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ดแปลว่า หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคมเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกันนะครับ เอ่อ เล็งกับราหูเกิดสุริยคราสในช่วงต้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับ พอกลางเดือนปุ๊บเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีตุล คืออาทิตย์เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกทุกสรรพสิ่งได้เลยครับ เป็นตัวชี้วัดได้เลยนะ กลางวันกลางคืนก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อาทิตย์เนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับ ดาวอาทิตย์กำหนดเดือนนะครับ เดือนคือหมายถึงว่าเดือน ตุลา เดือนพฤศจิกา เดือนธันวาอย่างเงี้ยครับดาวอาทิตย์เป็นตัวกำหนดทั้งหมดนะครับเขาเรียกว่ากำหนดเดือน และก็ราศีด้วยนะครับ อาทิตย์กำเนิดในราศีไหนไม่เกี่ยวกับเดือนนะ เราต้องไปดูในการตั้งดวงอีกทีหนึ่งว่า หรือเปิดปฏิทินร้อยปี เราถึงจะรู้ว่าตกลงเราอยู่ในราศีใดกันแน่ ไม่ใช่ว่าฉันเกิดวันที่หนึ่งตุลาคมฉันจะเป็นคนราศีตุล คือเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่นะครับ คนที่เกิดกลางเดือนตุลาคมถึงจะเป็นคนราศีตุล หรือเกิดกลางเดือนพฤศจิกายนถึงจะเป็นราศีพิจิกที่คุณกำลังฟังเนี่ย อาทิตย์กำเนิดยังมาไม่ถึงเห็นไหมครับ ตุลาคม มันยังมาไม่ถึง แปลว่าคนที่จะเป็นราศีพิจิกจริงๆเนี่ยจะต้องเกิดกลางเดือนพฤษภา เออไม่ใช่ กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเกิดในช่วงฤดูหนาวนะครับ แต่นี่มันยังไม่หนาว มันเป็นฤดูมรสุมนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าปลายฝนต้นหนาวนั่นแหละนะครับ แต่มันยังไม่ถึงฤดูหนาว ดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีพิจิกแปลว่าเกิดฤดูหนาวครับ เออ ดังนั้นเนี่ยหมายถึงประเทศไทยนะ ฤดูหนาวนะครับ แปลว่ามันยังไม่ถึงราศีเกิดของคุณหรือยังไม่ชนวันเกิดคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นอันนี้ต้องเข้าใจเนาะ ทีนี้ อาทิตย์ยังเป็นตัวบ่งบอกถึง ฤดูกาลได้ด้วยนะครับ ในโหราศาสตร์ดูได้นะดูที่ดาวอาทิตย์โคจรครับจะบอกฤดูกาลได้ยัง ราศี เข้าสู่ราศีกุมจะเริ่มร้อนละนะครับจะเป็นฤดูใบ ใบไม้ผลิในโลกแต่ตามจริงเนี่ยมันจะเป็นฤดูร้อนของบ้านเราละนะครับหมายถึงว่ากลางกุมภาไปแล้วเนี่ยจะเริ่มเป็นฤดูร้อนนะครับแล้วราศีมีนก็คือฤดูร้อนเต็มตัวเลย อาทิตย์จะมาโดดเด่นสามราศีนี้ราศีกรกฎราศีสิงห์เนี่ยเข้าสู่ฤดูฝนส่วนกันยาตุลากลางเดือนตุลาเนี่ยจะเป็นฤดูมรสุมนะครับส่วน อาทิตย์เข้าสู่ตำแหน่งราศีตุลตรงนี้ครับตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเนี่ยคือเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับคืออาทิตย์อับแสงในตำแหน่งนิดนิดเนี่ยแปลว่าดาวอาทิตย์ไกลโลกที่สุดแปลว่าโลกเนี่ยกำลังโคจรไกลดวงอาทิตย์ที่สุดเลยครับในรอบปีก็เลยเกิด ตำแหน่งอับแสงขึ้นมานะครับก็คืออาทิตย์เป็นนิดนั่นเอง พี่ผมเนี่ยเกิดอ่าไม่ใช่ คือคนที่เกิดเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับคือพี่ลืมไปว่าพี่ผมลัคนาตุลนะไม่ได้เกิดราศีตุล เกิดลัคนาตุลแต่ว่าอันนี้คือเกิดราศีตุลนะครับ คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยอาทิตย์จะเป็นนิดในดวงชะตานะครับนิดเนี่ยมันแปลว่าความผิดแผกแตกต่างนะครับความที่มันห่างไกลไงมันเลยทำให้มันผิดปกติไปจากดาวอาทิตย์ปกตินะครับแต่ไม่ได้คือหมายว่าต่อให้ผิดปกติมันก็ไม่ได้เยอะนะครับอย่างถ้าผิดปกติหน่อยก็คือลูกครึ่งอะไรเงี้ยครับที่มันแปลว่าแบบไทยจีนเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นคนไทยล้วนแต่เป็นคนไทยผสมจีนไม่พ่อก็แม่เป็นคนจีนคนหนึ่งเป็นคนไทยอย่างเงี้ยครับนั่นแหละคือความผิดแผกแตกต่าง อันนี้คือหมายถึงว่ายกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ทีนี้ อาทิตย์เป็นนิดในเรือนวินาศนะครับก็คือระมัดระวังเพราะว่ามันอ่อนกำลังแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่ดีด้วยมาจากเรือนกัมมะเป็นเกณฑ์ลัคนา กัมมะคือการงานและปัจจุบันไปตกเรือนวินาศแปลว่าสั่นคลอนมีเรื่องระส่ำระสายครับ แต่แค่เดือนเดียว สิบเจ็ดตุลาคมหกเจ็ดนับไปถึงสิบหกประมาณพฤศจิกายนนะครับก็คือ กลางเดือนเกิดของคุณเนี่ยก็จะเริ่ม ดีขึ้นนะครับก็จะเข้ามาทับหลักเนาะก็คือคนที่เกิดราศีพิจิกนั่นแหละก็จะเข้าไปสู่ จุดเกิดของคุณนะครับทีนี้ อาทิตย์เป็นนิดมาจากเรือนกัมมะกัมมะวินาศมีสัมและสัมปสายด้านการงานมีความไม่ชัดเจนมีความคลุมเครือวินาศคือความลับมีความคลุมเครือมีการเดินทางไกลเกี่ยวเรื่องการงานไปได้ดีถิ่นอื่นอาทิตย์เป็นนิดคือความผิดแผกต่างๆแปลว่าไปได้ดีถิ่นอื่นไปอยู่ถิ่นอื่นเจริญกว่าถิ่นที่อยู่เดิมอันนี้หมายถึงพื้นดวงแต่ถ้าจรมาแบบนี้แปลว่าอาจจะต้องย้ายถิ่นไปอยู่ที่ต่างถิ่นแดนไกลหมายว่าไปแล้วเจริญไปแล้วได้รับตำแหน่งไปแล้วได้เงินเดือนเพิ่มแต่ก็ต้องมีการเดินทางและโยกย้ายนะครับ แต่นี่คือความระส่ำระสายแต่มันมีทุกปีไม่ได้แปลว่าทุก ทุกปีเราต้องย้ายทุกครั้งไม่ใช่ครับ มันจะต้องแล้วแต่รอบว่ารอบของเราคือให้เรารู้ไว้แค่นั้นว่า คือใครใครดูคืออย่างนักพยากรณ์ก็ไม่จะรู้นะครับแต่ว่าแค่อนุมานว่ายังไม่น่าจะใช่ตอนนี้หรอกยกเว้นต้องไปดูพื้นดวงด้วยว่าพื้นดวงเนี่ยมันมีดาวอะไรอยู่ในราศีเมษไหมอยู่ในราศีตุลหรือเปล่า มันก็มีเกณฑ์ว่าจะโยกย้ายหรือเปล่าในช่วงนี้แต่ถ้าไม่มีดาวแบบนี้ครับคืออย่าง อย่างครับเพราะว่า มันไม่มีดาวกระตุ้นทำให้เกิดการแบบเออรอบนี้นะที่จะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรแบบนี้คือภาพรวมยังไม่มีการโยกย้ายแต่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องการงานบอกไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรแต่แค่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ไม่ถึงกับตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานขนาดนั้นนะครับเพราะมันมีทุกปีมันจะเปลี่ยนแปลงทุกปีมันก็เป็นไปไม่ได้แต่มันจะมีข่าวมาก่อน บางทีข่าวแต่ไม่ใช่ตัวฉันไงเออก็ได้ถูกปะ ดังนั้นเนี่ยมันแค่บอกไว้ว่าเออมันจะมีเรื่องบางอย่างนะ เอ่อต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะอะไรแบบนี้แต่อาจจะไม่ใช่เราดังนั้นเนี่ยก็สบายใจได้สำหรับภาพรวมว่าโอเคมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเผื่อมันมีเค้าลางว่าจะเปลี่ยนแปลงสำหรับฉันเนี่ยฉันมันมีข่าวว่าฉันจะได้โยกย้ายนะอ่ะอันนี้ก็มาดูดูส่วนตัวเอานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูเอาว่าเปลี่ยนไปแล้วดีไหมเปลี่ยนแล้วยังไงคนจะเลือกทางไกลทางไกลยังไงอันนี้มีรายละเอียดนะครับก็ปรึกษาดูส่วนตัวมีค่าครูเนาะแต่ตรงเนี้ยภาพรวมคือ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะต่อไป ดาวดวงที่สองคือดาวอังคารครับย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบเก้าตุลาคมหกเจ็ดแปลว่า หนึ่งถึงสิบแปด ตุลาคมอยู่ที่ราศีมิถุนเรือนมรณะ โอเคสิบเก้าอยู่สิบแปดวันนะครับพอสิบเก้า ถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมเอาเฉพาะเดือนนี้นะอยู่ในราศีกรกฎภพสุภะถือว่าดีขึ้นเนาะแต่อริสุภะแล้วก็ตนุสุภะนะครับ เอาตนุสุภะก่อนตนุสุภะแปลว่าเรากับผู้ใหญ่จะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันหมายความว่า ตัวเราจะต้องวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่หรือทำตัวเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบมีการ เอาจริงเอาจังมองโฟกัสอนาคตแต่ต้องเข้าใจว่าคนพิจิกได้รหัสกรรมคือตนุ อริ อังคารเป็นเจ้าเรือนเดียวกัน ตนุไปที่ไหนอริไปที่นั่นโอเคดังนั้นจึงจะต้องมีข้อเสียอยู่แล้วทุกครั้งเนาะดังนั้นอย่าอย่าคิดว่ามันเป็นข้อเสียเพราะว่ามันคือพิจิกมันไม่มันไม่พ้นเนี่ย พฤษภตุล เมษเนี่ยพฤษภเมษ ตุลพิจิกเนี่ยสี่ราศีเนี้ยดาวประจำตัวจะเป็นภพเสียด้วยเมื่อดาวประจำตัวไปที่ไหนจะมีภพเสียไปด้วยทุกครั้งเนาะอันนี้คือหลีกหนีไม่พ้นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจเพราะรหัสกรรมเนี่ยเราเคยพูดไปแล้วนะในพื้นรหัสกรรมพื้นวาสนา อยากรู้ย้อนไปค้นได้ครับเขียนคำว่าพื้นวาสนา search search คำว่าพื้นวาสนาแล้วเราจะเห็นหมดเลยว่ามีอะไรบ้างผมทำไปเยอะมากนะครับก็ไปไล่ดูเอาเนาะมันก็จะบอกได้เลยว่าเราเป็นยังไงแล้วก็จะมีชะตากรรมแบบไหนที่แบบเราหนีไม่พ้นคือหมายความว่ามันเป็นตามจริงผมไม่ได้เขียนไว้แต่ตามจริงอ่ะผมจะบอกเลยว่าพื้นดวงชะตากรรมที่เราพูดถึงอ่ะมันคือภาพรวมก็จริงแต่มันคือชะตากรรมที่เราหลีกหนีไม่พ้น อย่างคนพิจิกเกิดมาต้อง พลัดพรากเป็นมรณะของดวงโลกต้องเกิดการพลัดพรากไม่พลัดพรากจากเป็นก็จากตายหมายความว่าเกิดมามักจะแบบ ไม่ค่อยได้อยู่กับคนอื่นหรือมีโลกส่วนตัวสูงมากอย่างเงี้ยครับ ด้วยความมรณะไงมันก็เลยพลัดพรากทุกสิ่งขนาดอยู่บ้านเดียวกันมันยังยังไม่มองหน้ากันเลยยังไม่คุยกันเลยครับเออคนพิจิกก็จะเข้าไปอยู่ในห้องของตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองคนพิจิกเนี่ยโลกลืมมากๆคือพูดง่ายๆว่าห้องตัวเองเนี่ยคือห้องที่ปลอดภัยที่สุดคือแม้กระทั่งบ้านยังไม่ใช่เลย พฤษภเนี่ยผมเกิดราศีพฤษภผมชอบอยู่บ้านแต่ผมก็ยังปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้านนะแต่คนพิจิกไม่ครับ ฉันอยู่โลกส่วนตัวเท่านั้นคือฉันคนเดียวอ่ะคนอื่นอย่ามายุ่งขนาดคนในบ้านก็ยังไม่ไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันจะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับคือคนพิจิกอยู่ในห้องคุกอยู่ในห้องได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับเออไม่ได้คือไม่ต้องออกมาดูเดือนดูตะวันฉันก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่ว่าคนอื่นเขาอยากไปไงแต่ตัวคุณเนี่ยไม่ฉันจะอยู่ห้องนะครับอย่ามายุ่งอะไรแบบเนี้ยคือตัดขาดโลกส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ยจะเป็นคนแนวแนวนี้ครับ มันคือ safe zone อย่าว่าบ้านเลยห้องห้องห้องนอนนั่นแหละคือห้องส่วนตัวคือสิ่งที่ส่วนตัวจริงๆหรือไม่ก็ต้องมีที่ที่ private ของตัวเองอะครับ คนอื่นห้ามมายุ่งฉันจะอยู่ของฉันตรงนั้นคนเดียวนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ทีนี้ อังคารเนี่ยมันมาอยู่เรือนสุภะถูกปะตนุสุภะทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จได้ง่ายจากตัวตนจากการพยายามและการ เอ่อกระทำนะครับยิ่ง action มากก็ยิ่งสำเร็จมากนะครับแต่บางทีก็ต้องให้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่ามันเข้าสู่ตำแหน่งผู้ใหญ่ก็แปลว่าขอร้องผู้ใหญ่แล้วจะช่วยแต่บางทีก็มีปัญหากับผู้ใหญ่เอง ก็ นี่แหละมันคือความอาภัพของเราว่า ตัวเราไปที่ไหนเนี่ยมักโชคจะไม่เข้าข้าง จำไว้นะครับโชคมักไม่เข้าข้างคนพิจิก คือไม่ได้พูดให้กลัวหรือท้อแท้อย่างใดนะครับแต่หมายความว่าคุณต้องสู้ถ้าคุณสู้อ่ะมันจะชนะแต่ถ้าคุณไม่สู้คุณก็แพ้ไปตามนั้นนะครับก็หมายความว่าไม่ได้ยังไงก็คือไม่ได้อย่างนั้นจนยังไงก็ยังจนอย่างนั้นถ้าคุณอยากจะรวยคุณต้องปฏิวัติก็คือต้องทำ อย่าหนีคำว่าทำอย่าหนีคำว่าอย่าขี้เกียจคำว่าต้องลงมือทำผมเข้าใจว่า มันทำมาทั้งชีวิตมันเหนื่อยมาทั้งชีวิตมันไม่ไหวคือคนพิจิกมาปรึกษาเมื่อวานนี้ตั้งสาม เมื่อวานนี้กับเมื่อวานก่อนเนี้ยรวมกันสามคนละ ติดต่อกันเลยนะครับ เอ่อก็เข้าใจมีปัญหากันอยู่เนี่ยเรื่องเอ่อคนพิจิกเนี่ยนะครับคือคนพิจิกเริ่มกลับมาดูแล้วนะครับยอดเป็นพันละเออขอบคุณมากกลับมาแล้วนะเออแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานถึงแค่ไหนแต่ก็อยากให้อยู่นานๆนะครับเอออยากให้ดูเยอะๆเหมือนเดิมเนาะอ่านะครับ ก็เข้าใจว่าหายไปเพราะอะไรแล้วก็ เออเข้าใจทุกอย่างนั่นแหละประมาณนั้นเพราะเราอยู่ตรงนี้เราเข้าใจคนอยู่แล้วแหละ เอาเป็นว่าไม่ไม่ว่ากันเนาะเออสะดวกใจสบายใจใจฟังก็ยินดีแต่ว่าถ้าไม่สะดวกใจฟังก็เข้าใจนะครับ อริสุภะก็คือเออระวังผู้ใหญ่เป็นศัตรูกับผู้ใหญ่มีปัญหากับผู้ใหญ่แต่ข้อดีก็คือมีปัญหาวิ่งก็หาผู้ใหญ่ เขาก็จะช่วยแก้นะครับแต่ต้องทำก่อนอย่าอย่าไปขอร้องผู้ใหญ่เลยโดยที่ตัวเองยังไม่ทำอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องเพราะตัวเองต้องแก้ก่อนตัวเองต้องทำก่อนนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วย ทีนี้ เอ่อเราพูดไปแล้วเนาะไอ้คลิปที่ดาวแบบสามดวงเล็งกันเนี่ยนะครับกับดาวสองดวงเนี่ยเราพูดไปหมดแล้วแหละก็ยังไม่ต้องพูดเดี๋ยวเอาเอาตรงนี้ก่อนพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิกดวงที่สามวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมหกเจ็ดดาวพุธย้ายจากตำแหน่งเรือนวินาศเนี่ยเข้าสู่เรือน ตนุก็คือพิจิกนั่นเองเนาะ ทีนี้เมื่อมันจบแล้วมันก็จะเริ่มต้นใหม่อยู่ในเรือนตนุเนาะ คือดาวทุกดวงมันก็ต้องเลื่อนผ่านมาจากวินาศก็คือ จุติใหม่ก็คือเกิดขึ้นดับไปแล้วก็จุติใหม่เริ่มต้นเนาะ อันนี้คือการเริ่มต้นไปรอบใหม่ของแต่ละปีนะครับดาวพุธก็เลยได้เหมือนกับชุบชีวิตมาใหม่อีกรอบแต่ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำในเรือนราศีพิจิกเนี่ยตามจริงต้องเป็นอาสิติธาตุน้ำเนาะแต่ว่าดาวพุธเนี่ย เอ่อ โดนดาวเสาร์ขอโทษครับโดนดาวมฤตยูและดาวเกตเนี่ยเบียนเนาะพุธกับเกตเนี่ยเป็นดาวที่หมายถึงว่า มันวุ่นวายเกี่ยวเรื่องการสื่อสารแล้วก็เล็งกับมฤตยูคือผันผวนไม่แน่นอนกับเรื่องคำพูดดังนั้นหมายความว่า วางแผนดีๆถ้าไม่วางแผนจะมั่วนะครับมันจะมั่วมันจะไปไม่เป็นมันจะแบบ เหมือนเหมือนบางคนด่าผมนะว่า พูดวกไปวนมา พูดกำกวมพูดเยอะพูดแยะพูดน้ำท่วมทุ่งอะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละคือดาวเกตกับดาวพุธเนี่ยเจอกันมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็คืออธิบายเยอะพูดเยอะเมื่อยปากเหนื่อยปากนะครับที่ต้องพูดเนาะ น้ำท่วมทุ่งอะไรประมาณนี้ทีนี้กลุ่มกับดาวศุกร์ก็จะเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุน้ำเรียกว่าเสน่ห์และเสน่ห์แรงด้วยเพราะกลุ่มหลักนะครับแล้วแต่ว่าเสียดายมันมีดาวเกตเข้ามาแต่ดาวเกตก็ทวีคูณให้ดาวคู่นี้ทวีคูณความรุนแรงเข้ามาด้วยก็หมายถึงเสน่ห์แรงจัดเลยนะครับก็ดีเพราะมันจะดึงดูดเพศตรงข้ามหมู่พมรมาดอมดมเราแต่ก็ระวังมาพร้อมกับเพศภัยด้วยในตัวนะครับมีทั้งคุณมีทั้งประโยชน์หมายความว่าการที่เขาจะมาเนี่ยเพศตรงข้ามเข้ามาเนี่ยมันจะมีคนที่ดีและมีคนที่ไม่ดีเนี่ยปะปนกันมานะครับ ถามว่าทำไมอ่ะก็เกตเล็งพฤหัสมันก็ต้องดีแต่เกตเล็งมฤตยูคือร้ายดังนั้นมีทั้งคนดีและคนร้ายเนี่ยปะปนกันเข้ามานะครับดังนั้นเลือกให้ถูกวิธีการแก้คือเลือกให้ถูกคนแล้วกันนะครับ เกตเล็งพฤหัสคือ ประสบการณ์ใช้ประสบการณ์เลือกสิแล้วคุณจะเลือกคนได้ถูกต้องแต่ถ้าคุณไม่เลือกประสบการณ์คุณก็จะผิดหวังเพราะมฤตยูทำให้พลิกผันออกไปก็หมายความว่ากินคู่เป็นดวง พิธิบาทดวงแตกเนาะที่มฤตยูเล็งรักและคนที่หายไปอย่างพิจิกหายไปหลายคนเนี่ยก็รู้เลยว่าเพราะจุดดาวมฤตยูนี่แหละนะครับด้วยการทายของผมเองนี่แหละก็เข้าใจแต่มันจำเป็นต้องทายจริงๆแต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษ พฤษภาคมปีนี้ถึงพฤษภาคมปีหน้าเป็นจังหวะสุดท้ายโค้งสุดท้ายเกือบครึ่งปีนี้เป็นจังหวะโค้งสุดท้ายที่คนพิจิกจะมีคู่ได้จะเลือกคู่ได้จะแต่งงานได้นะครับนอกนั้นคือหลังจากพฤหัสย้ายไปแล้วคือพฤษภาคมคือไม่รอดแล้วนะครับเพราะว่า มันมีความผันผวนสูงมฤตยูเล็งลักเนี่ยคือการผันผวนไม่แน่นอนยิ่งเดือนนี้ยิ่งไม่แน่นอนหมายความว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องเบรกไว้ก่อน แค่คุยอย่าพัฒนานะครับเพราะถ้าพัฒนาหรือคีปเนี่ยไม่ดีเพราะว่า เกตเล็งมฤตยูคืออุบัติการเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันเลยเรียกว่ากลับกลายไปโดยไม่คาดฝัน สิ่งที่ดูดีกลับเป็นแย่สิ่งที่แย่ อาจจะดีก็ได้ดังนั้นเนี่ยมันจะกลับกลายไงเข้าใจปะเข้าใจเข้าใจคำว่ากลับกลายไหมหมายความว่า คิดสิ่งหนึ่งได้สิ่งหนึ่งทำสิ่งหนึ่งได้อีกสิ่งหนึ่งเหมือนที่เขาชอบพูดเล็กแย่ๆเล่นๆว่าปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกอะครับนั่นแหละ คือปลูกถั่วเขียวทำไมได้ถั่วงอกอะเออนั่นแหละประมาณนั้นแต่มันก็คือถั่วอันเดียวกันนั่นแหละเออประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย เอ่อให้เราอะ วิธีการแก้คือตั้งสติ แล้ว เผชิญหน้าอย่ากลัวเพราะยิ่งกลัวยิ่งสติแตกยิ่ง control อะไรไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยสติเป็นตัวสำคัญแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการแก้ไขแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีนั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้คนพิจิกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ